<laughs> วันนี้นะคะเรามาเจอกันกลางวันแสกๆบ้างนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันเลยเกือบ 20 วันเห็นจะได้นะคะ แต่ว่าก็มีไลฟ์เรื่องเกี่ยวกับการเปิดตัวน้ำหอมใหม่ของคุณพลอยไปอยู่แล้วบ้างนะคะ ก็ ด้วยสาเหตุของ อารมณ์แล้วก็สุขภาพคือ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาอากาศกรุงเทพแย่มากแล้วเราเจ็บคอ พอเจ็บคอเนี่ยแต่ไม่ใช่โควิดนะคะ คือเหมือนกับระคายเคืองคอจากฝุ่นอย่างเงี้ยนะแล้วก็เวลาช่วงเนี้ยมันจะดมน้ำหอมไม่สนุก แล้วมันก็ใช้น้ำหอมไม่สนุกมันเหมือนกับ มันไม่สบายตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยงดเว้นการไลฟ์ เกี่ยวกับน้ำหอมไปนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็กลับมากับ schedule เดิมของเราก็คือการสรุปน้ำหอมที่ใช้มาแล้ว ปกติจะ 1 สัปดาห์ แต่อันนี้ก็เป็นแบบ 3 สัปดาห์ได้นะคะกับเริ่มใช้น้ำหอมกลิ่นใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ยังคงจะอยู่กับนะคะ Under My Skin นะคะของ Francesca Bianchi แล้วก็เริ่มใช้ตัวใหม่ La Rhapsodie Noire นะคะจาก Parfums Dusita กันว่าเป็นอย่างไร ตัวนี้นี่เป็นโชคดีหรือว่าโชคไม่ดีหรือยังไงก็ตามแต่แหละ แต่ว่าโกได้อยู่กับน้อง Francesca Bianchi กลิ่น Under My Skin เนี่ยแบบเต็มที่เต็มเหนียวประมาณสักแบบ 20 วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ La Rhapsodie Noire เนี่ยก็ไม่เชิงว่าจะเป็น first impression เพราะว่าก็ได้ลองแล้วในตอนไลฟ์กับคุณพลอยนะคะที่ไลฟ์เปิดตัวอันนี้กัน แล้วก็แต่ยังไม่ได้ใช้แบบเป็นจริงเป็นจังนะคะวันนี้เราก็จะมาลองใช้ตัวนี้ 1 สัปดาห์กันเต็มๆ พร้อมกับมีการเปิดกล่องกันเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ก็อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนแล้วกันเนาะอ่ะเริ่มต้นจากการสรุป Under My Skin ของ Francesca Bianchi ก่อนนะคะ คุณ Francesca Bianchi เป็นสุคนธกรชาวอิตาลีนะ แต่ว่าแบรนด์เนี่ยน่าจะตีตรา Made in Amsterdam หรอ Nordstrom หรอ น่าจะ Made in Paris นะ Made in ฝรั่งเศส เพราะว่าเขาก็เหมือนส่งไปบรรจุที่นั่นเลยให้มันได้มาตรฐานของที่นั่นนะคะ คุณฟรานเชสกาเนี่ยจะเชี่ยวชาญชำนาญในน้ำหอมที่เรารู้สึกเองนะว่ามันจะติด hint วินเทจนิดๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย key message หลักๆ ที่เขาจะส่งออกมาก็คือ ความดิบหรือว่าความปรารถนา ของมนุษย์อะไรประมาณนี้ค่ะ Under My Skin ตัวนี้ก็ไม่แตกต่างเลย เพราะว่าฝรั่งหลาย ๆ ท่านก็จะพูดว่าเป็น Sex in the Bottle กันเลยนะคะ ตัวนี้แต่ว่าลองแล้วฮัลโหลโอซาก้าคาราอิจฉามากเมื่อเช้าเพิ่งไปกดไลค์ว่าอากาศที่ญี่ปุ่นฟ้าใสมากเลยใช่ไหมคะ ก็ เที่ยวให้สนุกแต่ก็ไม่ต้องมาดูก็ได้นะ อยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่นู่นก่อนแล้วก็ค่อยมาดูย้อนหลังก็ได้ค่ะนะคะ ตัว เนี้ยมันก็ฝรั่งเขาถือว่าเป็น sex in the bottle เลยเราก็พอจะทำความเข้าใจได้เมื่ออยู่กับน้องนานๆนะคะตอนแรกเราค่อนข้างรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้มันแบบ grand นิดนึง แล้วก็เหมือนน้ำหอมที่ย้อนยุคไปยุคสัก big eighty ใหญ่ๆ 80 ที่กลิ่นชัดๆ glam glam แบบเวอร์เวอร์อะไรเงี้ยนึกถึง Bal de Versailles อะไรแบบนี้แต่ว่า พอได้มาลองใช้แล้วเนี่ยมันมีแง่มุมของความเซ็กซี่เนี่ยมันมีแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันมันมีแง่มุมของความแบบ ความละเอียด งานเป็นงานละเอียดนะคะแล้วก็มีความหรูหราอยู่ในนี้ด้วยดังนั้นเวลาโกเขียนรีวิวซึ่งไปอ่านกันได้นะคะเขียนไว้แล้วก็ค่อนข้างละเอียดตอนนั้นเนี่ยยังไต่ไปไม่ถึง base เชื่อมั่นว่าไม่ถึง base เพราะว่ารอบการอาบน้ำของเรามันไม่ทันได้ถึง base เพราะว่าตัวเนี้ยเอาจริงๆ2วันก็ยังติดทนอยู่เลยนะคะ30 ml Extrait de Parfum ไม่จำเป็นต้องซื้อสำรองเลยตลอดชีวิตก็ได้นะคะเพราะว่าท่านก็ถ้าไม่ได้ใช้หนักมืออย่างนี้ฉันใช้เต็มที่ก็8สเปรย์ก็ถือว่าจัดจ้านมากแล้วแต่ว่าจริงๆก็ขวดเดียว lifetime สามารถใช้ได้เลยนะคะตัวนี้ใช้ได้เลยเปิดมาเนี่ยมันจะมีกลิ่นสาบของคล้ายๆกับ ขี้เต่า อารมณ์นั้นจริงๆคือแม้ว่าในลายนี้จะในรายละเอียดเนี่ยจะไม่ได้บอกว่ามีคูมินหรือว่าเม็ดยี่หร่าที่มันจะกลิ่นคล้ายๆกับขี้เต่าคนที่ทานอาหารอินเดียเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราได้กลิ่นสาบสางแบบนั้นแต่ขณะเดียวกันมันถูก balance ไว้ด้วย citrus บางตัวที่ให้ความรู้สึกซาบซ่าในช่วงแรกนะคะมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบค่อนข้าง contrast กันแล้วคราวนี้พอมันไต่ลงมาที่ base กลิ่นมันจะค่อยอ่อนลงนุ่มลงและเป็นผิวมากขึ้นซึ่งโกมองว่านะคะกลิ่นที่ช่วยให้ สิ่งที่ช่วยให้กลิ่นนี้ไม่สกปรกมากจนเกินไปแล้วยังมีความหรูหราแบบมีระดับก็คือกลิ่นของ ไอริสที่ไม่ให้ความรู้สึกเป็นเครื่องสำอางแป้งๆแล้วก็เพิ่งมาค้นพบเจอเมื่อเอาผ้าเก่าๆไปซักเนี่ยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปไม่เคยอยู่เกินกับกลิ่นนี้เกิน12ชั่วโมงเพราะเราจะอาบน้ำก่อนใช่ไหมล่ะแต่ว่าพอเสื้อผ้าเก่าๆหมักหมมแล้วก็เอาไปซักเนี่ยกลิ่นมันฟุ้งออกมาเราได้กลิ่นของ sandalwood ค่อนข้างชัดค่ะแล้วเป็น sandalwood ที่ buttery creamy ค่อนข้างหวานมีความแห้งนิดๆมันเข้ากันได้ดีกับตัวของไอริสที่ใส่มาในนี้ค่ะดังนั้นแล้วมันเหมือนกับเซ็กซี่มันเหมือนกับกลิ่นอับของซอกหลืบผิวมนุษย์หรือว่ากลิ่นของผมที่ไม่ได้สระอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ขณะเดียวกันมันมีความหรูหราอยู่ในนี้ด้วยถือว่าเป็นน้ำหอมที่ ปรุงแต่งออกมาได้ซับซ้อนมี layer ที่ดีแล้วก็ครบองค์ประกอบของน้ำหอมดีๆ1ขวดเลยถามว่าชอบไหมก็บอกเลยว่าชอบแล้วก็ตัวนี้นะคะน่าจะเป็นตัวที่ นำโกไปสู่กลิ่นอื่นๆของบ้าน Francesca Bianchi เนี่ยอีกหลายกลิ่นเลยทีเดียวเพราะว่าจริงๆแล้ว30 ml นะคะขวดเท่านี้กำลังดีแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสัก 3,000 ถึง 5,000 ก็ยังถือว่าอยู่ใน rate ที่พอจะเอื้อมได้ นะคะอยู่ใน rate ที่พอจะเอื้อมได้ดังนั้นเราก็เลยคิดว่าน่าจะมีขวดต่อๆไปสำหรับบ้านนี้นะคะบอกก่อนว่ากลิ่นนี้วันนี้ทั้ง2กลิ่นที่ได้มาเลยนะคะ Under My Skin เนี่ยอันนี้พี่ปูอัชรานะคะเป็นนักสะสมน้ำหอมวินเทจที่อยู่แถบยุโรปไม่เคยรู้จักมักจีกันก็เมตตาให้มาเพราะว่าเห็นเราพูดถึงแบบพวกน้ำหอมที่มันออกโทนเซ็กซี่บ่อยๆนะคะแล้วก็อีกอันนึง La Rhapsodie Noire นะคะกลิ่นใหม่จาก Parfums Dusita เนี่ยก็เป็นทางแบรนด์กรุณาส่งมาให้เช่นกันนะฮะแล้วก็ ถ้าจะให้สรุปทิ้งท้ายอะไรสักอย่างกับกลิ่นนี้นอกจากความชอบ ความ grand ความเซ็กซี่แบบดิบเถื่อน deep dark หน่อยไม่ใช่กลิ่นที่แบบมือใหม่สมัครเล่นหรือว่าแบบเด็กใสๆจะใช้ได้เนี่ยเรารู้สึกว่าคำว่า sex in the bottle หรือว่าคำว่าโป๊แต่ไม่เปลือยอ่ะก็ไม่เกินเลยจาก character ของน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ แม้ว่าทางแบรนด์จะชินกับความเป็น animalic เก่งกับการปรุง animalic ซึ่งในนี้ก็มีทั้ง civet มีทั้ง castoreum เนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้ว Under My Skin มันคือ animalic ที่เป็นกลิ่นของคน เป็นกลิ่นของมนุษย์ที่แบบ ได้รับการดูแลรักษาร่างกายเป็นอย่างดี แต่ว่ามันก็มีกลิ่นของมนุษย์ปะปนอยู่ในนั้นเหมือนกลิ่นผมไม่ได้สระกลิ่นเตากลิ่นง่ามขา กลิ่นซอกก้นนิดหน่อยแต่ว่ามันถูก blend มาอย่างพอดีพอดีมันให้ความรู้สึก intimate แล้วก็มันชวนให้นึกถึงเรือนร่างของคนหลังจากมีเพศสัมพันธ์มาก่อน อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เชื่อว่าผมไม่ได้พูดเกินเลยไปถ้าเกิดใครได้กลิ่นเนี่ยอยู่กับกลิ่นน้องนี้นานๆ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ายี้น้องไปก่อนเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกเลยว่ามันสื่อไปในแบบนั้นจริงๆ ถามว่าชอบไหมเราเป็นคนชอบกลิ่นน้ำหอมประมาณนี้มากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่ากลิ่นนี้เนี่ยใครยังไม่เคยดม แล้วก็ใครที่ อาจจะถามว่ามันเทียบเคียงกับกลิ่นไหนได้บ้างเนี่ยนะคะ ก็จะพาท่านย้อนไปสู่ยุค 80 ค่ะ ยุคที่ผู้หญิงยังตีผมฟาร่า ใส่ชุดไหล่ตั้งแต่งตัวพร้อม อาเจอาม่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ร้านเพชรร้านทองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีปวนตัวพวกนี้ที่โกมีอยู่ ซึ่งเป็นน้ำหอมโทนที่ชอบอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เป็นแบบ Oriental จัดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใกล้เคียงกับตัวนี้มากเลยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ก็คือต้องเอาเป็นตัวนี้ก่อน ก็คือ Opium ของ Yves Saint Laurent นะคะ ก็จะมี hint ของความเป็น woody แห้งๆ แต่ว่ามันก็มีความ animalic แล้วก็มีความหวานปะปนกัน แล้วก็ overpower กลิ่นแบบฟูกระจาย Monster Beat อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตัว Opium เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ เป็นน้ำหอม Oriental ที่ถูกได้รับการยกย่องมากๆนะคะ ก็เลยมีตัวอื่นๆตอบแทนออกมามากมายนี้ก็เป็น Opium เหมือนกันนะครับ เราชอบเรียกว่า Opium ดอกบัวจริงๆกลิ่นก็อาจจะเข้มข้นอย่างนี้อาจจะเป็น EDT อันนี้อาจจะเป็น EDP มันจะเข้มข้นกว่าตัวนี้หน่อยนะคะ แล้วก็ พอมันดังมากมันก็เลยมีSummer ออกมาตัวนี้ก็ถือว่า ก็ยังแรงอยู่ แต่ก็ยังถือว่าใช้ง่ายมีความเป็น powdery มากขึ้นหน่อยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ คนมักจะลืมไปน้ำหอมผู้ชายดีๆ ขวดหนึ่งของยุคก่อนก็คือ Opium ผู้ชายค่ะ ตัวนี้ Opium ผู้ชายก็เด่นด้วย cinnamon วานิลา anise อะ ดีมากนะคะ ตัวนี้คนมักจะลืมกันไปแต่ว่าถ้าทนความแบบจัดจ้านของ Opium ได้ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำหอมผู้ชายอีกตัวหนึ่งที่ character strong ชัดเจนมากนะคะ อันนี้ก็คือที่โกรู้สึกเป็นแว็บแรกที่ได้ดม Under My Skin นะคะแต่ว่าพอมาศึกษาพอมาเริ่มดมที่กันเยอะๆเข้าเนี่ยปรากฏว่า Under My Skin ก็ไปเหมือนกับน้ำหอมของ ไปคล้ายต้องบอกว่าไปคล้ายนะคะกับน้ำหอมโบราณอีกตัวหนึ่งก็คือ Cinnabar ของ Estee Lauder นะคะแล้วก็ Youth Dew ของ Estee Lauder เนี่ยก็ให้ character ที่เป็น ambery หวานๆแล้วก็ woody ที่ใกล้เคียงกันแต่ว่า2ตัวนี้ก็ยังไม่สกปรกเท่านะคะ2ตัวนี้ก็ยังไม่ได้มีแง่มุมสกปรกเท่ากับ Under My Skin มันเหมือนกับ เอาพวกนี้มาบวกกับซอกขาหนีบเพิ่มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมี character คล้ายๆนั้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราชอบเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าใกล้เคียงกันก็คือ Obsession ของ Calvin Klein ตัวนี้ทั้งของผู้หญิงของผู้ชายก็มีความใกล้เคียงกันกับตัวนี้นะครับหมายถึง character กลิ่นนะไม่ได้หมายถึงโน้ตกลิ่น ก็เรารู้สึกว่าฝรั่งมักจะตีความน้ำหอมที่เป็น ambery เข้มๆมีหนังผสมมีวานิลาหวานๆมีกลิ่นแบบขื่นๆของ galbanum labdanum เข้ามาผสมเนี่ยจะออกไปในทางเซ็กซี่ซึ่ง ก็ไม่แปลก ซึ่งก็ไม่แปลกนะคะกับตัวนี้ก็ไม่ว่ากันเรามาดูกันนะคะถ้าเกิดใครสนใจ นะครับเผื่อใครสนใจก็ลองดูได้แต่ถ้าเกิดว่า ท่านรู้สึกว่าท่านไปไม่ไหวกับโอเปียมหรือไม่ไหวกับไอตัวที่ข้าพเจ้ายกมาเมื่อสักครู่นี้อยู่แล้วนะคะก็อาจจะไม่ใช่แนวทางของท่านเพราะว่าตัวนี้มันเหมือนกับตัวพวกนั้นน่ะบวกกับขาหนีบเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นของที่เราใช้บ่อย ใช้ไม่เยอะแล้วก็รู้สึกว่ายิ่งนานยิ่งหอมนะคะแต่ว่ามือใหม่ก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดี มาสำหรับสัปดาห์นี้นะคะกลิ่นใหม่ที่เราจะเริ่มใช้ต่อไป1สัปดาห์นะคะก็คือ La Rhapsodie Noire นะคะของ Parfums Dusita ตัวนี้เป็นน้ำหอมในเขาเรียก Fragrance View ตระกูลแรกของ Parfums Dusita ก็คือกลิ่นของ กูมองแต่จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้กูมองมากมายขนาดนั้นนะคะเพราะว่า เรารู้สึกว่าอนัมคาร่าน่ะก็เป็นกลิ่นชาส้มก็อาจจะได้นะว่าเป็นกูมองได้เหมือนกันดังนั้นเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะแต่ว่าทางแบรนด์ก็บอกมานะคะว่าตัวนี้เป็น กูมองกลิ่นแรกของแบรนด์แล้วก็โอเคไม่ว่ากันนะคะกลิ่นของ La Rhapsodie Noire เนี่ยนะคะเท่าที่โกฟังจากที่คุณพลอย เล่าให้ฟังเนี่ยตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นมาจาก3โน้ตด้วยกันนะคะก็คือกลิ่นของฟูแจ ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกมากที่อยู่ๆก็เอาฟูแจมาผสมกับกูมองนะคะแล้วก็กูมอง แล้วก็ woody ค่ะตัวนี้ก็จะมี3 step หลักก็กลิ่นแรกก็จะเป็นกลิ่นของฟูแจฟูแจก็อย่างที่เรารู้จักกันก็จะมีพวกแบบ ลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะกลิ่นของเฟิร์นกลิ่นของแบบสมุนไพรฝรั่งต่างๆมากมายที่ให้ความรู้สึกโปร่งเบาแล้วก็ เขียวชอุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กลับมาที่กลิ่นกลางเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นของพวก จริงๆกูมองเนี่ยมันหมายถึงของกินใช่ไหมคะแต่ว่าของกินที่คุณพลอยเลือกใช้มาเนี่ยก็คือกาแฟกับรัม นะคะอาจจะมี praline เข้ามาด้วยนิดๆแล้วก็มี burnt sugar หรือว่าน้ำตาลไหม้เข้ามาหน่อยๆนะคะให้ความรู้สึกเป็นขนมแต่ว่าไม่ได้ออกขนมจ๋าเป็นขนมนมเนยเป็นเค้กเป็นอะไรขนาดนั้นไม่นะคะก็ยังคง character ของเราว่ามันคล้ายๆกับ Irish Coffee หรือว่ากาแฟดำที่ไม่ใส่นมแต่ว่าใส่เหล้าเข้าไปใส่รัมเข้าไปอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ base ตอนท้ายเนี่ยเป็นกลิ่นของไม้หอมค่ะเป็นกลิ่นของ woody ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะไม่ใช่ first impression แต่ว่าก็ยังลองไม่เต็มที่แหละวันนั้นเพราะว่าเจ็บคอค่ะเจ็บคอแต่ยังจับกลิ่นได้ไม่เยอะนะคะก็มาเริ่มกันเลย คุณฝนสวัสดีค่ะ เอาจากกลิ่นนี้ก่อนนะคะกลิ่นแวบแรกที่โกได้มาเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนกับความหวานของน้ำตาลแต่ว่าเป็นความหวานของน้ำตาลที่มันไหม้แล้วมันจะมีความแหลมจะมีความขมปนกันมาด้วยเนี่ยนะคะแล้วมันจะไป remind โกถึงบางตัวบางจังหวะกลิ่นของ Moonlight in เชียงใหม่นะจากแบรนด์เดียวกันนะคะแต่ว่า สักพักหนึ่งกลิ่นกาแฟก็ตีตามออกมาเลยซึ่ง กาแฟที่โกได้กลิ่นตอนนี้นะคะเป็นคล้ายๆกับกาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตก็คือเป็นกาแฟดำไม่ได้ใส่นม แต่ว่ามันมีความ boozy เหมือนกับ Irish Coffee หรือว่ากาแฟที่เขาใส่เหล้าอ่ะเข้ามาผสมด้วยไม่ถึงคาลัวนะคาลัวมันจะเป็นนมด้วยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แต่มันก็มี จังหวะชั้นเชิงของลาเวนเดอร์ของ cardamom ของสมุนไพรบางตัว ผสมเข้ามาในนี้ได้เหมือนได้กลิ่น star anise หรือว่าโป๊ยกั๊กด้วยเลยนะคะคุณพลอยเล่าว่าแรงบันดาลใจของ ตัว La Rhapsodie Noire เนี่ยก็คือพยายามที่จะ tribute ให้กับมารดาของกลิ่นโทน gourmand ทั้งหลายในโลกนี้นะคะก็คือ Angel ของ Thierry Mugler ค่ะ Angel ของ Thierry Mugler เนี่ยอุดมไปด้วยกลิ่นของ patchouli หวานๆแหลมๆนะคะแล้วก็กลิ่นสังเคราะห์ที่มันจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับ สับปะรดกระป๋องแช่เย็นจะมีไอเย็นแบบนั้นนะคะแล้วก็ ช็อกโกแลต กาแฟ กุหลาบ praline tonka bean อะไรทุกอย่างเนี้ยมันระเบิดแล้วก็อบอวลอยู่ใน Angel ของ Thierry Mugler นะคะถือว่าเป็นกลิ่นแรกของโลกนี้ที่ทำให้คนรู้จักว่าของหวานหรือขนมหรืออาหารเนี่ยเมื่อมันมาอยู่บนร่างกายอ่ะมันไม่ได้สกปรกอย่างเดียวมันหอมได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตัวนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นแรงบันดาลใจนะคะพยายามทำ La Rhapsodie Noire เนี่ยให้ tribute กับตัวนี้เข้ามานะคะให้ tribute กับตัว Angel ของ Thierry Mugler แต่ว่าในขณะเดียวกัน La Rhapsodie Noire ก็นำเสนอความแปลกใหม่ก็คือการนำเอา fougère มาชนกับ gourmand ซึ่ง เอาจริงๆกลิ่นกาแฟกับลาเวนเดอร์ไม่ใช่เรื่องใหม่ใครๆก็ทำเอากาแฟกับลาเวนเดอร์มาชนกันเนี่ยมันก็มีมาก่อนหน้านี้แล้วอย่างเช่นตัวเก่าๆเลยก็คือโรชาแมนก็เป็นที่มันเป็นเหมือนกรวยจราจรนะคะขวดขาวๆขุ่นๆตัวนั้นก็เป็นกาแฟกับลาเวนเดอร์เหมือนกันเพียงแต่ว่าลาเวนเดอร์ก็เป็นลาเวนเดอร์เฉยๆอาจจะไม่ถึงขั้น fougère ไงองค์ประกอบของ fougère ก็จะมีทั้งลาเวนเดอร์มีทั้ง coumarin อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ผสมกับสมุนไพรต่างๆให้มันผสมมีความเขียวมีความเบาแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันมีความหวานของน้ำตาลไหม้ เข้ามาผสมแล้วมันมีกลิ่นไม้เปียกๆเหมือนที่เราเจอใน Moonlight in เชียงใหม่เข้ามาด้วยอ่ะ มันก็เลยแบบ เก๋แล้วก็ยังไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้จากที่ไหนนะคะแม้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยน้ำหอมกลิ่นกาแฟจะออกมาเยอะแยะมากมายล้นตลาดเนาะณตอนนี้นะคะ ยังคงดมได้กลิ่นกาแฟดำเข้มๆแล้วก็ boozy อ่อนๆแต่ว่าไม่ได้เข้มปีไม่ได้เข้มปี แล้วก็มีความขมติด ติ่งปลายผมจางๆแล้วก็ มันมีความเบาของลาเวนเดอร์มีความเบาของสมุนไพรที่มันออกหวานอย่าง cardamom อย่างอานาอีอย่าง star anise เข้ามาด้วย นะคะเอาเป็นว่าระหว่างที่รอจาก top note เนี่ยไล่เข้าไปสู่อาจจะแบบไปปลาย top หรือว่าต้นต้น middle เนี่ยนะคะเรามาแกะกล่องกันค่ะจะบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อสักวันที่10เอาพูดง่ายๆก็คือเมื่อสัก2สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงของวันเกิดของข้าพเจ้านะคะก็มีมิตรรักแฟนเพลงนะคะก็จริงๆก็คือคุณพอลนะคะจากแบรนด์มิตรเนี่ยก็เมตตาส่งของขวัญวันเกิดมาให้ถึง2กล่องด้วยกันนะคะแต่ว่าข้าพเจ้าก็ยังไม่ทราบว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลองแกะดูพร้อมๆกันนะคะว่าเป็นอะไร ดูพร้อมแกะพร้อมไปด้วยกันนะคะจริงๆก็ได้มานานแล้วแต่ว่าไม่ยอมแกะไม่กล้าแกะนะคะก็จะมาแกะมันมาแกะแบบมาแกะพร้อมๆกันต่อหน้าเพื่อนๆนี่แหละกลัวไม่มีทำกลัวแบบไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ใช่อะไร นะคะ ฮะกลิ่นนี้คือกลิ่น Jade Petal นะฮะตัวนี้ก็เป็นน้ำหอมใหม่ในคอลเลกชันที่ใช้ Master Perfumer ในการปรุงนะครับก็ขอบพระคุณมากเดี๋ยวเราจะได้มาลองกันนะคะ Jade Petal แต่ว่าได้เป็นดมแล้วที่ร้านมิตรสาขาเชียงใหม่ก็เป็น กลิ่นที่ให้ความรู้สึกโปร่งใสเป็นประกายแล้วก็ชุ่มฉ่ำตามสไตล์ของสุคนธกรท่านนั้นนะคะแล้วก็อีกกล่องหนึ่งค่ะอีกกล่องหนึ่งคือ อันนี้ก็ขอบคุณมิตรเหมือนกันนะคะได้มา2กล่องเลย ต้องค่อยๆกรีด เป็นกลิ่นไหนกันนะ เป็นกลิ่นอีกกลิ่นที่ข้าพเจ้าชอบมากแล้วก็ใช้บ่อยใช้เยอะด้วยเกียวโต by Night ค่ะสวัสดีค่ะคุณพิมพ์ อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดที่ทางแบรนด์ส่งมาให้นะคะตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่โกชอบมากนะคะอยู่ในคอลเลกชันเที่ยวทิปของทางแบรนด์โปรดเนาะแต่ว่า ได้ discon ไปแล้วคราวนี้เนี่ยพอเราก็เลยไปบ่นเขาเจ้าของแบรนด์ว่าชอบมากเลยค่ะตัวนี้ discon แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะทางแบรนด์เขาก็เลย ทำมาให้พิเศษ เป็น เกียวโต by Night แต่ว่าเป็นไซส์พิเศษเนาะไซส์นี้มันก็จะใหญ่ก็คิดว่าคุ้มค่าใช้ได้นานแล้วก็มีลายเซ็นนะคะของสุคนธกรด้วยก็คือของคุณอีโรดี้นะคะก็กรุณาเซ็นมากเพราะว่าเมื่อสักต้นเดือนพฤศจิกายนคุณอีโรดี้ ก็เป็นสุคนธกรที่ปรุงน้ำหอมดังๆให้กับแบรนด์มิดแบรนด์โปรหลายตัวอย่างเช่น Cherry Syrup อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ปรุงตัวนี้ให้ด้วยเกียวโต by Night นะคะก็ขอบพระคุณทางแบรนด์มาด้วยแล้วขอบคุณคุณอีโรดี้นะคะที่ เมตตาทำเพิ่มมาให้เนาะก็ดีใจมากนะคะนอนตายตาหลับแล้วเพราะว่ากลิ่นไหนถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีสำรองแล้วเราชอบมันเราจะไม่ค่อยกล้าใช้ไง ไม่รู้เป็นกันหรือเปล่านะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยก็เพิ่งแบบเป็นโรคจิต F น้ำหอมมาเพิ่มกลิ่นเดิมขวดที่5งงเหมือนกัน รู้จะ F ทำไมนักหนาของใหม่ไม่มีใช้ของเก่าก็คือแบบถมเต็มไปหมดถามว่าได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้เพราะว่ามัวแต่ตะลุยใช้ของใหม่ งง แต่ไม่เป็นไรนะคะเราเข้าใจว่าทุกๆท่านก็คงจะเข้าใจในตัวของเรา บ้างเหมือนกันนะคะอ่ะ วันนี้น้อยจังเลยอ่ะเวลาไม่ถึง5นาทีเลยมั้งคงไต่ไปไม่ถึง middle หรอกเนาะก็คงเป็น top จืดๆนิดนึงละกัน หรือว่าเราจะเมาเรื่องแบบ <coughs> Angel เพิ่มเหรอ มันต้องตุนเดี๋ยวหมดใช่ครับมันต้องตุนเดี๋ยวหมดนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรจะได้ไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยว มีของใหม่ที่เราซื้อมาเองกำลังจะทำคลิปแยกเป็นน้ำหอมของ Yves Rocher นะคะ Yves Rocher ซึ่งปกติช่วง คริสต์มาสของทุกปี Yves Rocher ก็จะทำน้ำหอม Limited Edition ออกมานะคะผมก็ตามเก็บมาประมาณสัก 2-3 ปีหอมบ้างไม่หอมบ้างถ้าไม่หอมก็ไม่เก็บเรายังคงคอนเซ็ปต์ก็คือถ้าเกิดว่าซื้อมาต้องได้ใช้ด้วยก็คือไม่ใช่ซื้อมาไม่ชอบก็ไม่ใช้ใช้ไปทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้เขามีคอลเลกชันใหม่ที่รู้สึกว่าแบบ คงสงสัยจะต้องได้ก็คือ Christmas Moonlight แค่ชื่อก็เอาใจเราไปแล้ว Moonlight ไปดมก็หอมด้วยไงก็เลยเอามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้สิทธิ์เดือนเกิดด้วยก็ได้ลดไป 30% อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคซึ่งเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกนะคะไม่ว่ากันเนาะอ่ะเรากลับมาที่ La Rhapsodie Noire ก่อน La Rhapsodie Noire เนี่ยนะคะคุณพลอยเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากความชิคๆเก๋ๆของคนฝรั่งเศสในยุค 1920 La Rhapsodie Noire เนี่ยมันจะไป remind ถึงเพลงเพลงหนึ่งนะคะชื่อเพลง Rhapsody Noire in Blues นะคะ ซึ่งเป็นเพลงแบบคลาสสิกเก๋ๆอะไรเงี้ยคุณพลอยก็เลยจำลองบรรยากาศนะคะว่าจะเป็นคาเฟ่ในฝรั่งเศสที่มีเหล่าสุภาพในยุค 1920 นะคะซึ่งเป็นยุคที่น้ำหอมฟูแจเพิ่งเริ่มได้รับความนิยมเพิ่งเริ่มเกิดขึ้นมานะคะก็เป็นคาเฟ่กลางแจ้งเก๋ๆที่เหล่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีเนี่ย แต่งตัวเต็มที่ใส่น้ำหอมฟูแจที่จริงๆแล้วฟูแจเนี่ยมันปรุงให้ผู้หญิงนะแต่สักพักหนึ่งผู้ชายชอบก็เลยกลายเป็นน้ำหอมผู้ชายดังนั้นนะก็เลยจินตนาการว่ามีทั้งผู้หญิงผู้ชายที่ใส่น้ำหอมกลิ่นฟูแจเนี่ยเข้ามาในคาเฟ่ที่มีกาแฟหุงต้มใหม่ๆร้อนๆหอมๆเนี่ยนะคะเข้ามาแล้วก็มาสูบบุหรี่กันให้นึกถึง Emily in Paris ที่มันเป็นแบบ คาเฟ่ข้างถนนแล้วก็แบบมีคนมาสูบบุหรี่ข้างนอกกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกลิ่นหอมปะปนกันของน้ำหอมโทนฟูแจจากคนที่แต่งตัวเก๋ๆซิก้าที่เขาสูบอยู่แล้วก็กาแฟที่เสิร์ฟพร้อมกับครัวซองอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยออกมาเป็น น้ำหอมที่จำลองบรรยากาศคาเฟ่ประมาณนั้นนะคะซึ่งองค์ประกอบเหล่านั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ถูกใส่เข้ามาใน La Rhapsodie Noire อย่างลงตัวค่ะก็คือทั้งกลิ่นฟูใจในตอนต้นใช่ไหมคะกลิ่นของเหล้ารัมกลิ่นของกาแฟเข้มๆดำๆใน middle นะคะแล้วก็กลิ่นของ tobacco แล้วก็ woody อยู่ในช่วงปลายนะคะกลิ่นก็เลยผสมผสานกลมปนเปกัน เนี่ยแล้วจะบอกว่าอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ร่างกายอ่ะมันสำคัญจริงๆเพราะว่าตอนที่ดมกับคุณพลอยตอนแรกในไลฟ์นะถ้าเกิดใครไม่ได้ไปดูไลฟ์สามารถย้อนไปดูได้ใน YouTube Scent that sin ชื่อเดียวกันเนี่ยนะคะโกรองครั้งกลิ่นนี้เป็นกลิ่นแรกก็ ไม่ได้รู้สึก enjoy อะไรมากเพราะว่าช่วงนั้นอากาศไม่ดีแล้วเรากลับมาจากเชียงใหม่แล้วรู้สึกว่าเราเจ็บคอนะคะก็ รู้สึกมันหวานๆแหลมๆไม่ได้ชอบอะไรมากแล้วรู้สึกว่าแบบอาจจะเป็นน้ำหอมตัวแรกของคุณพลอยหรือเปล่าที่เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย วันนี้มาใช้ สุขภาพเต็มที่ recovery เต็มตัวก็ มันเริ่มจาก detail ได้แล้วก็มัน รู้สึกมันหอมขึ้นประหลาดไหม ไม่รู้ประหลาดหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยก็เป็นคนที่เลี่ยงจะใช้น้ำหอมใหม่ๆทุกๆครั้งเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายเหมือนมันไปผูกโยงกับประสบการณ์กันกระมังคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆคนไหนเป็นบ้างนะคะถ้าเป็นก็แชร์กันฟังบ้างแต่ว่าเราเป็นแบบนั้น ตอนนี้ก็รู้สึกว่าความขมของกาแฟค่อยๆจางลงแล้วก็กลิ่นน้ำตาลไหม้ซึ่งมันมีความขม อีกแบบหนึ่งเป็นขมคาราเมลไม่ไหม้ไม่ใช่ขมกาแฟ ตีขึ้นมา ความฟูแจยังอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็แทนที่จะเป็นเหมือน Moonlight in เชียงใหม่แหลมวันแหลมๆตอนที่ข้าพเจ้าบอกข้าพเจ้ารู้สึกว่าตอนนี้มันกลับไปคล้ายๆกับ อิสระของบ้านเดียวกัน อยู่ในนี้นะคะที่ไม่อยากจะรื้อออกมานะคะจะเป็นการเพราะว่าฝุ่นเยอะเหลือเกินหรือจะเจ็บคอเพิ่ม ตรงข้อพับที่มันเปียกๆชื้นๆอยู่เนี่ยนะคะก็รู้สึกว่า ได้กลิ่นของสมุนไพรได้กลิ่นของฟูแจฉ่ำๆเขียวๆมากกว่าตรงนี้ที่มันแห้งๆอันนี้ก็คืออีก เอกลักษณ์หนึ่งอีก tactic หนึ่งอีก character หนึ่งของน้ำหอมคุณพลอยอ่ะก็คือฉีด บนผิวเท่านั้น มันต้องฉีดบนผิวแล้วนะมันถึงจะเห็น dynamic ของกลิ่นที่มันมี harmonic หมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยถ้าฉีดบนผ้ามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวถ้าฉีดบนกระดาษนะ อย่าไปคุณจะไม่ได้กลิ่นจริงๆของมันเพราะว่าคุณพลอยใช้สาร จากธรรมชาติค่อนข้างเยอะแล้วตอนที่เรา ครั้งที่แล้วที่ลองแล้วรู้สึกแบบเจ็บคอไม่สบายเราได้กลิ่น nutmeg ก็คือจันเทศแต่ตอนนี้ไม่ได้กลิ่นแล้ว กลับจับได้เป็นแบบ กลับจับได้เป็นกลิ่นของแบบ ฟูแจเขียวๆอ่ะ จริงๆเลยนะ ว่าอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ จินตนาแล้วก็ร่างกายของคนนะมันเอฟเฟกต์ต่อกลิ่นคุณพิมพ์ขาขวดนี้เป็นขวด 15 ml นะคะตอนนี้ยังไม่มีขายเป็นขวดที่แจกแต่ว่าเข้าใจว่าปลายปีหรือต้นปีหน้าขวดนี้จะถูกมาจับเป็น trio set ขายค่ะเพราะว่ามีเสียงเรียกร้องกันมาว่ามันน่ารักแล้วมันแบบพกไปไหนมาไหนง่ายอะไรเงี้ยนะแต่ว่ามันก็หมดง่ายด้วยอยากให้ทำให้เติมได้แต่ว่ามันก็เติมไม่ได้ไง อะไรอย่างเงี้ยนะก็ซื้อมาแบบกรุบกริบเก๋ๆกรุบกริบนะฮะ ก็ประมาณนี้ เอาเป็นว่าวันนี้เท่านี้ก่อนกันละกันนะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมกัน แล้วก็โกจะอยู่กับ La Rhapsodie Noire ไปอีก1สัปดาห์นะคะ ได้ผลได้ความเป็นอย่างไรเนี่ย ก็จะมาเล่าสรุปให้กันฟัง แล้วก็ระหว่างกว่าจะถึงสัปดาห์หน้าอาจจะมีแบบแทรกคลิปแกะกล่องของ e p r o c h ที่ข้าพเจ้าเพิ่งไปได้มาด้วยเพราะว่าอยากจะเอามาอวดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกัน ลากันไปก่อนเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณพิมพ์ค่ะ